เอส วัน ลุยล่องน้ำลองดู ไม้เดียว ไม้เดียวครับผมตัวกระเปียก โอ้ย ตัวนี้ไม่เอานะครับผมเดี๋ยวปล่อย เดินมาตีเล่นๆระหว่างแดดมันร้อนครับ โดน เอส วัน ครับผมสีส้ม ไปช่อนล่องครับผม ใช้ได้ครับ เดี๋ยวปล่อยครับผมโอเคครับ นะครับผม ตามมากัดจนได้ครับ กับ เอส วัน ครับผมของนานัท ไปช่อนหลอดล้างๆครับผม ตามมากัดจนได้ครับ ครับ สายนี้ครับผม พอใช้ได้ครับ เอส วัน เลือดอาบเลย นี่ครับเรียบร้อยดีครับผม เรียบร้อยดีครับ